สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในชั่วโมงเรียนออนไลน์ในวิชาสุขศึกษานะครับ ซึ่งเนื้อหาสาระวันนี้ที่เราจะเรียนกันเป็นเรื่องอะไรนะครับ ไป ติดตามชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาสาระการเรียนรู้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เด็กๆเนี่ยเตรียม หนังสือแบบเรียนนะครับ รายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ของ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ก็คือเจ้าหน้าตาที่เป็นสไลด์อยู่ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คิดว่านักเรียนจะพร้อมที่จะไปเรียนกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เราไปสู่เนื้อหาสาระการเรียนกันเลยนะครับผม เนื้อหาสาระที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ เรื่องของครอบครัวที่หลากหลายนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เราเรียนกันไปนะครับ ใน ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยหรือว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยเราจะเรียนในเรื่องของความหมายนะครับของครอบครัวนะครับ ด้วย ลักษณะของครอบครัวเนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจว่าคำว่าครอบครัวต้องมีคน3คนขึ้นไปก็คือพ่อแม่ลูกนะครับ แต่จากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยความหมายได้บอกว่าครอบครัวเนี่ยหมายถึงคน2คนนะครับ ไม่จำเป็นต้อง3เนาะแค่2คนขึ้นไปนะครับ แล้วมีความสัมพันธ์กันนะในลักษณะหนึ่งก็คือการแต่งงานก็คือการคบกันแบบ สามีภรรยานะครับ คู่แต่งงานนะครับ หรืออาจจะเป็น2คนแต่มีความสัมพันธ์กันทางสายเลือดนะครับ อาจจะเป็นพ่อกับลูกนะครับ แม่กับลูก หรืออาจจะเป็นพี่กับน้อง หรืออาจจะเป็นปู่ย่าตายายกับหลานแบบนี้นะครับนะก็ถือว่าเป็นครอบครัวเช่นกัน หรืออีกกรณีหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของการจดทะเบียนรับเป็นบุตรบุญธรรมนะครับ เป็นพ่อแม่บุญธรรมนะครับ โดยอาศัย กฎหมายนะครับ รับเป็นบุตรบุญธรรมนั่นเองนะครับ ทีนี้สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะครับ เราไปชมกันนะครับ ไปดูติดตามกันนะครับ สำหรับเนื้อหาสาระการเรียนในชั่วโมงนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวนะครับ หรือเราจะมองง่ายๆว่าก็คือการสร้างความสัมพันธ์กันในครอบครัวนะครับทำยังไงให้ในครอบครัวเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ ก็เมื่อ ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีเนี่ยก็จะทำให้ครอบครัวเราเนี่ยมีความรักมีความอบอุ่นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นความรักความอบอุ่นในครอบครัวเนี่ยก็เริ่มจากความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับเรามาดูกันนะครับ การสร้างสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ ตัวที่1เลยนะครับ บอกว่าสมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีความรักนะครับ มีความรักใคร่นะเอื้ออาทรต่อกันให้ความช่วยเหลือและดูแลเอาใจใส่กันอยู่เสมอ ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ในครอบครัว ตรงนี้ทุกคนในครอบครัวต้องมีความรักใคร่นะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับ ดูแลเอาใจใส่กันในครอบครัวนะครับ เหมือนที่ ปู่ย่าตายายเราเนี่ยคอยดูแลนะครับเอาใจใส่พ่อแม่เรานะครับพ่อแม่เราก็เอาใจใส่กับเรา เราก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับให้ทั้งพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับนะเราสามารถทำได้เหมือนกันนะเอาใจใส่ช่วยเหลือกันภายในครอบครัวดูแลกันนะครับตอนนี้ปู่ย่าตายายเราอาจจะอายุมากแล้วนะครับการทำกิจกรรมอะไรต่างๆอาจจะทำได้ไม่ดีการเคลื่อนไหวไม่ค่อยดี พ่อแม่ก็ออกไปทำงานนะครับเราเนี่ยอยู่บ้านกับ บางคนอยู่กับปู่ย่าตายายเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาใจใส่ดูแลคอยช่วยเหลือปู่ย่าตายายก็ได้นะครับภายในบ้านนะครับหรือบางคนอาจจะช่วยเหลืองานพ่อแม่ภายในบ้านแบบนี้นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับคิดว่าไม่จำเป็นต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือได้หมดเลย นะครับทำได้ทุกคนนะแล้วก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับเป็นภาพลักษณ์ที่ดีด้วยนะครับในข้อนี้ นะครับต่อมานะครับในการปฏิบัติในข้อที่2เนี่ยก็คือสมาชิกในครอบครัวเนี่ยปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่นะครับและความรับผิดชอบของตนเอง ตรงนี้นะครับเมื่อจากข้อที่1เนี่ยเราบอกว่าการเอาใจใส่ช่วยเหลือดูแลกันในครอบครัวเนี่ยเป็นหน้าที่ของทุกคนอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำอยู่แล้วนะครับแต่พอมาข้อที่2เนี่ยจะมีหน้าที่บทบาทของตนเองในครอบครัวนะครับก็คือลักษณะ บทบาทหน้าที่เช่นคนที่อยู่ในฐานะพ่อแม่จะต้องมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เราเป็นลูกนะครับนะมีหน้าที่อะไรบ้างหรือญาติผู้ใหญ่ต่างๆลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายแต่ละคนก็จะมีบทบาทหน้าที่ในครอบครัวเนี่ยมีหน้าที่ต่างกันออกไป นะครับเพราะฉะนั้นในข้อที่2เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติตนตามหน้าที่ของตนเองนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้เราจะแยกเป็นหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งนะครับในหัวข้อสุดท้ายในบทนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า แต่ละคนในครอบครัวเนี่ยจะมีบทบาทหน้าที่อะไรกันบ้างเพราะฉะนั้นในข้อที่2เนี่ย ตรงนี้นะครับการสร้างความสัมพันธ์ในข้อที่2เนี่ยก็คือทุกคนจะต้องปฏิบัติตามนะครับรับผิดชอบ เขาเรียกว่าบทบาทหน้าที่ของตนเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้เราจะยกไปเป็นหัวข้อใหญ่หลังจากที่เราเรียนตรงนี้จบนะครับนะข้อที่2ก็คือรับผิดชอบต่อบทบาทหน้าที่ของตนเองนั่นเองนะครับคิดว่าหลายๆคนน่าจะทำได้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ในข้อที่3นะครับบอกว่าในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกันในครอบครัวเนี่ยสมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีความเคารพนับถือกันมีความกตัญญูรู้จักไปลามาไหว้นะครับความกตัญญูก็คือการดูแลการตอบแทนบุญคุณนะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่สั่งสมเลี้ยงดูเรามาหรือว่าการทำความดีกับผู้ใหญ่ นะครับภายในครอบครัวของเราและที่สำคัญที่สุดก็คือการเคารพนับถือกันภายในครอบครัวนะครับเด็กนะครับเราเนี่ยนะเด็กๆเนี่ยทุกคนเนี่ยเราอายุน้อยกว่าพ่อแม่โตกว่าอาวุโสกว่าปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาอาวุโสกว่านะครับเราต้องให้ความเคารพนับถือนะครับผู้ที่อาวุโสกว่าเพราะว่าอย่างน้อยก็คือ ผู้อาวุโสกว่าเนี่ยก็เรียนมาก่อนเรียนการใช้ชีวิตมาก่อนก็คือโตมาก่อนที่เขาบอกว่าอาบน้ำมาร้อนมาก่อนนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือผู้ใหญ่อยากจะมีประสบการณ์มามากกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องคอยให้ความเคารพนะครับคอยเชื่อฟังเคารพนับถือผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่งนะครับที่เป็นลักษณะของคนไทยนะครับเพราะว่าการเคารพนับถือเนี่ยเราลองนึกถึงชาวต่างประเทศนะครับอย่างพวกเราเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเราก็มีพ่อครับแม่ครับเรียกชื่อพ่อชื่อแม่กันไม่ค่อยเรียกเราจะแทนคำเลยครับพ่อครับแม่ครับแต่ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยอย่างครอบครัวอย่างพวกฝรั่งอย่างยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาไม่ค่อยเรียกพ่อครับแม่ครับนะเขาจะเรียกชื่อเลย นะครับพ่อชื่ออะไรเขาเรียกชื่อพ่อเลยลองเป็นประเทศไทยสิเด็กๆลองเรียกชื่อพ่อตัวเองวันนึงกลับบ้านมาปุ๊บเรียกชื่อพ่อเลยนะ เท่านั้นแหละเราก็จะโดนนะครับสายตาอำมหิตมาก่อนเลยนะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการเคารพนับถือนะแม้แต่เรื่องของคำพูดเนี่ยมันก็จะต่างกันไปจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเราก็นะครับเคารพนับถือผู้ใหญ่นะครับเป็นข้อที่ดีนะครับเป็นวัฒนธรรมที่ดีอยู่แล้วนะครับตรงนี้เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะทำได้นะครับ และต่อมานะครับข้อที่4บอกว่าสมาชิกในครอบครัวเนี่ยทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเป็นประจำเช่นรับประทานอาหารพร้อมกันช่วยกันทำความสะอาดบ้าน ตอนนี้นะครับเราเห็นว่าในยุคของโควิดเนี่ยนะที่กำลังระบาดเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนก็จะอยู่บ้านไปไหนกันไม่ได้นะครับนะอยู่บ้านเนี่ยตอนนี้เราก็อาจจะมีเวลานั่งทานข้าวพร้อมกัน นะครับเวลาเราทานข้าวพร้อมกันในครอบครัวเราจะเห็นว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยได้พูดคุยกันมากขึ้นเราสังเกตนะถ้าเราได้ทานข้าวพร้อมกันในครอบครัวเนี่ยจะมีเวลาในการพูดคุยกันมากขึ้น ถ้าเราไม่ได้ทำกิจกรรมตรงนี้หลายๆคนอาจจะ เรียกว่าคุยกันทางโลกออนไลน์มากกว่าบางคนอยู่บ้านเดียวกันนะครับไลน์คุยกันแต่ไม่พูดเจอหน้าไม่คุยกันใช้โทรศัพท์ใช้สื่อโซเชียลคุยกันนะครับทุกวันนี้วัฒนธรรมเทคโนโลยี มันเปลี่ยนไปนะครับกิจกรรมตรงนี้มันอาจจะเลือนหายไปด้วยเพราะฉะนั้นเราลองหาเวลารับประทานอาหารร่วมกันภายในครอบครัวเนี่ยจะทำให้เห็นว่าการพูดคุยการพบปะกันเนี่ยนะจะสร้างความสัมพันธ์ให้กับครอบครัวเราหรือถ้าไม่มีโควิดนะครับไม่มีการระบาดของโรคพวกนี้กิจกรรมในครอบครัวอาจจะเป็นเรื่องของการไปพักผ่อนร่วมกันนะครับไปเที่ยวนะครับไปทะเลไปนู่นนี่นั่นเนี่ยไปด้วยกันในครอบครัวเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยนะครับมีการพบปะการพูดคุยกันมากขึ้นพอคุยกันมากขึ้นความสัมพันธ์ก็มากขึ้นนะครับหรือเราสังเกตง่ายๆเนาะอย่างเช่นอาจจะเป็นงานวันเกิดของใครสักคนหนึ่งในครอบครัวเราเนี่ยนะครับ ลุงป้าน้าอาพ่อปู่ย่าตายายก็จะเห็นว่ามารวมตัวกันแล้วก็ทำกิจกรรมนะซื้ออาหารอะไรมานั่งรับประทานกันนะก็จะมีเวลาพูดคุยเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัว กิจกรรมพวกนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่สร้างเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัว หรือแม้แต่บางคนอาจจะช่วยทำความสะอาดบ้านนะครับ หลายๆคนเด็กๆอาจจะบอกโอ้แม่แม่จัดบ้านอีกแล้วพอแม่จัดบ้านที่ไรเราก็ต้องช่วยแม่ทำความสะอาดบ้าน แม่จัดทุกอาทิตย์เลยนะแม่ว่างงานปุ๊บเสาร์อาทิตย์หยุดงานนะหนูก็ต้องมาช่วยแม่อะไรแบบนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ทำกันในครอบครัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวได้เช่นกันนะครับ นะข้อต่อไปนะครับ สมาชิกในครอบครัวยอมรับปฏิบัติตนตามความเชื่อและค่านิยมที่ต่างกัน นะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติตนตามความเชื่อ เราจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเรื่องของความเชื่อมีหลากหลาย แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นประเทศที่เสรีไม่ได้บังคับนะครับ ว่าใครจะนับถือศาสนาไหนนะครับ เพราะฉะนั้นความเชื่อต่างๆในครอบครัวเนี่ยก็จะถูกถ่ายทอดกันมานะครับ อาจจะชอบไม่ชอบไม่รู้ หรือบางคนอาจจะอยากเปลี่ยนศาสนาไปเข้าศาสนาอื่น แต่ที่สำคัญคือคนในครอบครัวเนี่ยจะต้องยอมรับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมศาสนาหรือว่าเข้าร่วมกับศาสนาอื่นๆเนี่ย อันนี้ในครอบครัวเนี่ยต้องยอมรับได้นะครับนะค่านิยมต่างๆ ทุกวันนี้ในครอบครัวต้องให้ความยอมรับกันนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอาจจะมีหลายคนว่า หนูเกิดมาแล้วพอหนูเริ่มโตขึ้นเนี่ยหนูเริ่มเป็นผู้ใหญ่เริ่มมีความคิดต่างเนี่ยบางอย่างเนี่ยการคุยกันการพูดคุยกันในครอบครัวความเชื่อความเห็นที่ต่างค่านิยมที่ต่างกันเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับนะครับต้องให้ความยอมรับกันนะครับหรือบางคนอาจจะเห็นว่า พี่เขาโตแล้วเนี่ยอยู่ดีๆพี่เขาอยากเปลี่ยนศาสนาเนี่ยนะครับแต่พี่เขาก็ต้องมาทำไมมาคุยกับคนในครอบครัวก่อนชี้แจงเหตุผลนะแล้วก็ถ้าครอบครัวยอมรับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านความเชื่อก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นความเชื่อหรือค่านิยมต่างที่มันแตกต่างกันเนี่ยคนในครอบครัวก็ต้องยอมรับนะครับ แต่ที่สำคัญการจะยอมรับกันได้เนี่ยต้องพูดคุยกันก่อนให้เหตุผลคุยกันก่อนอันนี้คือข้อที่สำคัญนะครับ นะต่อมาข้อที่6บอกว่าสมาชิกในครอบครัวมีส่วนร่วมและยอมรับในการตัดสินใจร่วมกัน นะครับอันนี้คือข้อดีนะครับเวลาตัดสินใจอะไรกันในครอบครัวเนี่ยนะส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่นะครับหรือว่าเป็นคนที่โตแล้วอย่างเราเนี่ยอาจจะเป็นเด็กเราอาจจะ ได้การรับฟังเฉยๆเราอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมมากหรือบางเรื่องเราอาจจะไม่รู้แต่ว่าที่สำคัญคือถ้าเราเริ่มโตขึ้นเนี่ยนะเราจะเริ่มมีส่วนร่วมในครอบครัวมากขึ้นอาจจะมีเรื่องอะไรที่ต้องตัดสินใจร่วมกันเนี่ยเราก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมตรงนี้นะครับ ในการตัดสินใจเพราะฉะนั้นการจะทำอะไรเนี่ยก็ยึดหลักประชาธิปไตยนะครับในครอบครัวก็คือ ใช้เสียงส่วนมากนะครับส่วนรวมนะครับนะเพราะฉะนั้นอีกหน่อยเราก็จะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในครอบครัวตรงนี้ก็เรียนรู้ไว้นะครับ นะส่วนข้อที่7ในครอบครัวใช้คำพูดที่สุภาพไพเราะต่อกันอันนี้สำคัญนะครับเรื่องของคำพูดนะถ้าเกิดพูดกันไปด่ากันไปยังไงความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ดีแน่นอนก็จะทะเลาะกันและยิ่งถ้าเราเป็นเด็กพูดจาไม่เพราะกับพ่อแม่นะครับผู้ใหญ่เนี่ยนะเราก็จะถูกมองว่าเราเป็นเด็กดื้อเป็นเด็กไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นคำพูดบางคำพูดเนี่ยเราควรจะพูดให้เหมาะสม นะบางทีเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าหนูก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ไพเราะแต่พอพูดไปแล้วแม่บอกว่าหนูเถียงนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เราพูดออกไปเนี่ยอาจจะด้วยเรื่องของกิริยาท่าทางด้วยเรื่องของสีหน้าอารมณ์ในการพูดออกไปเนี่ยนะครับบางทีเราอาจจะไม่ได้พูดว่าหยาบคายก็ได้แต่ลักษณะการพูดอาจจะเป็นการกระโชกการใส่อารมณ์นะครับแบบนี้เราก็ต้องระวังด้วยในเรื่องของคำพูดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้แค่ว่าพูดคำหยาบไม่หยาบนะแต่เรื่องของอารมณ์สีหน้าในการพูดเนี่ยตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการพูดเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดี นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับในการสร้างความสัมพันธ์ก็คือสมาชิกในครอบครัวเนี่ยช่วยกันนะครับประหยัดและดูแลรักษาสมบัติของครอบครัวนะครับก็คือลักษณะเรียกง่ายๆเลยก็คือช่วยกันดูแลทรัพย์สินในครอบครัวอะไรช่วยกันประหยัดได้ช่วยกันประหยัดนะครับไฟน้ำนะครับนะที่มันเป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวเนี่ยช่วยเหลือกันดูแลกันได้ในครอบครัวตรงนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยนะครับสำหรับชั่วโมงนี้เป็นแนวทางนะครับเขาเรียกว่าเป็นแนวทางในการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้พูดถึงว่าตัวเราคนเดียวนะไม่ใช่เด็กๆอย่างเดียวนะอันนี้คือ ทุกคนในครอบครัวเลยที่สามารถทำนะครับสมาชิกในครอบครัวทุกคนเนี่ยทำร่วมกันนะครับจะได้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวจะได้ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องของการมาทะเลาะเบาะแว้งความรู้สึกไม่ดีต่อกันอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น แนวทางนะครับเป็นแนวทางที่เราสามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย นะสำหรับชั่วโมงนี้นะครับก็ฝากพวกเราไว้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับก็คือเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวเพราะฉะนั้น8ข้อตรงนี้เราสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับในชีวิตประจำวัน นะครับแล้วก็อย่าลืมนะอยู่บ้านตอนนี้เด็กๆก็นะครับพ่อแม่นะครับดูแลเราแล้วก็อย่าดื้อกับพ่อแม่ให้มากนักนะครับเวลาพ่อแม่ให้ทำอะไรก็ไม่ต้องเดี่ยวนะแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะครับนะเราโตแล้วหลายคนอาจจะติดโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งแม่แป๊บหนึ่งพ่อ จะจบแล้วเล่นเกมอยู่เดี๋ยวจบเกมก่อนนะแล้วพอพ่อแม่เผลอปุ๊บก็แอบเล่นตามใหม่นะอันนี้ก็ไม่เอานะครับนะวางบ้างนะครับโทรศัพท์เชื่อว่าทุกวันนี้นะมันเป็นอวัยวะอีกหนึ่งชิ้นละที่อยู่ติดตัวพวกเราเพราะฉะนั้นวางมันลงบ้างแล้วก็หันมาใส่ใจคนในครอบครัวกันมากขึ้นนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับคลิปหน้าก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติตนนะครับนะตามบทบาทหน้าที่ละเราก็จะมาดูว่าพ่อแม่ทำอะไรนะครับแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ อยู่บ้านนะครับ ไปไหนมาไหนใส่แมสนะครับหมั่นล้างมือนะครับ เพื่อป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากไวรัสนะครับโคโรนาหรือโควิด -19 วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ